สวัสดีครับจากร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ แล้วก็วันนี้เวฟ 110i ปี 2021 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่เพิ่งออกได้1อาทิตย์ 1อาทิตย์เท่านั้นนะครับ สวยงามนะครับตัวใหม่ล่าสุด215 กิโลเมตร ขับจากโคราชมานะครับ215 กิโลเมตร มาเพื่อ เปลี่ยนวงล้อสีลวดยางนอกยางในนะครับ พร้อมโหลดหน้าและโหลดหลัง วันนี้ทางร้านจัด วงล้อ Infinity นะครับให้นะครับ โลดำ พร้อมกับ ดุมเจาะนะครับสีดำ ดุมมิดลิ่งครับ ใส่เสร็จจะสวยแค่ไหนนะครับโปรดคอยติดตามชมนะครับ กับเวฟ 2021 คันนี้ รถใหม่นะครับเราต้องถอดแบบถนอมให้หน่อยนะครับ วันนี้ไม่ได้ตัดนะครับเพราะว่าเปลี่ยนดุมใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนดุมใหม่ไม่ต้องตัดนะครับ เปลี่ยนดุมเปลี่ยนวงล้อและซีลวดใหม่ นะครับสำหรับรถ 2021 เวฟโล่งนะครับ อะไรขาดหายไปนะครับ ไม่มีสายไม้นะครับผม รุ่นนี้จะเป็นไม้ดิจิตอลนะครับ มองแล้วก็ ไม่รกนะครับ วันนี้นะครับเลือกเป็นโลดำนะครับของ Infinity นะครับ สวยงามนะครับ กระแสดำ ดุมใหม่ลูกปืนใหม่นะครับวันนี้ ลูกปืนติดรถมันยังเป็นของใหม่นะครับไม่อยากแกะ เอากลับบ้านทั้งชุดเลย ส่วนยางก็ 50/100 ของคูก้า K1 นะครับผม นะครับส่วนลูกปืนล้อหน้าของรุ่นนี้ก็คือ6201นะครับ ทั้งสองข้างเลย ส่วนล้อหลังก็จะเป็น6301ข้างหนึ่ง แล้วก็6201นะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งลูกปืนและก็บูทเลยนะครับงานนี้ เจ้าไม้วันนี้รถเสีย <laughs> สองคน
ทำไมรถเสีย
แต่ก็ต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าจับบัตรคิวได้ท้ายสุดเลย
เล่นมันต้องเล่น เล่นเทคนิค
K1 คูก้า K1 50/100 นะครับไม่เล็กไม่ใหญ่สวยงามนะครับ
ใครจะเจอที่
เอานะครับส่วนจานดิส เห็นเจ้าของบอกว่าอยากได้ไล่เบาอยู่แต่ว่า ช่วงนี้ก็อันนี้ไปก่อน เพราะเพิ่งออกได้2 วันนะครับ งบประมาณก็จะขาดไปนิดหน่อย อันนั้นก็เสร็จแล้วนะหอนะ เตรียมใส่ไป
คุณ ไป
เอาละครับช่างบุญหอก็กำลัง ประกอบล้อหลังครับ
แต่
เอ้ยพวกเองเป็นนายแบบพอดีว่ะอยู่นั่นนะ <laughs> เอาละครับเวฟ 2021 นะครับ
รถหล่อรถเขาเราหล่อช่าง
นั่น ใช่แล้ว
รถเขาเรา
<laughs> วันนี้นะครับ โลใหม่นะครับเปลี่ยนโลเปลี่ยนดุมนะครับใหม่เป็นยี่ห้อ Infinity นะครับพร้อมยางคูก้า K1 ก็รู้สึกว่าดูแล้วก็ หล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่เหลือโหลดนะครับเหลือโหลดหน้าและหลัง ต้องเป็นโอกาสหน้านะครับ ช่างบุญหอก็กำลังเก็บงาน 2021
ใหญ่ ช่วงนี้จะตายวันไหนไม่รู้ ช่วงนี้ไม่รู้จะตายวันไหน ไอเป็นเลือดบาง
โอ้ตึงไปไม่ไหลเลย
โมนิก
ถ้ามือโซ่อ่ะ
ไม่ค่อยไหล
มันไม่มีคำว่าหย่อน
เรียบร้อยนะครับคันนี้ มาถ้าจะโหลดวันไหนก็เข้ามาได้เลยนะครับเจ้าของ นั่งแอบอยู่ไกลจนเจ้าของนะ หลบมุมเลย นะครับและสุดท้ายก็ต้องใส่บางโซ่ก่อนนะครับเพราะว่า โอกาสหน้าก็ค่อยมาไล่สเตอร์ครับเป็นสเตอร์แต่งนะครับผม ใส่เสร็จยัง ดูข้างในให้เข้า
ไม่เข้าไหม
ใส่ให้เข้า
ไม่เข้า
เยอะไอ้เครื่องส้ม อ้าว ส่วนล้อก็พอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ พอดีพอดี
เริ่มเลยใช่
เที่ยวหน้ามาโหลดนะนายเด้อ โอเค เอานะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ
ครับ